สานแท้ๆ ก็นึ่งข้าวบ่เป็นกันเนาะครับเนาะ ว่านึ่งข้าวเหนียวนึ่งจั่งใด เดี๋ยวผมสิตั้งไฟก่อนครับ เดี๋ยวจั่งสิไปเตรียมข้าวที่มาไว้ แล้วก็มานึ่งให้เบิ่งครับ ก็ติดตามชมครับผมในช่องลุงบุญมีคนเลี้ยงกบครับผม อันนี้ครับมีขี้ไต้ หรือแถวบ้านเอิ้นขี้กระบอง ทีนี้เขามีเป็นแท่งแบบนี้ครับ ขายมัดละ 90 บาท ซื้อมาจากอุบลครับ ตลาดอำเภอน้ำยืนครับ ใส่หยังอ่อยก็ได้ครับ บ่ว่าสิเป็นรองเท้าแตะเก่ามาปาด นี่ครับ รองเท้าแตะเก่ามาปาด เอาผมใช้ขี้กระบอง ขี้ไต้ เอาใส่ ถ้าเป็นหุงแบบเตาแก๊สก็แค่เปิดเตาแก๊ส แล้วก็เฮ็ดตามวิธีที่บอกต่อไปนี้นะครับ แล้วก็เอาไปข้างหม้อครับ เดี๋ยวรอให้ไฟมันติด นี่เป็นวิถีของคนอีสานครับ ถ้าสินึ่งข้าวต้องลุกแต่เช้า ตี 5 ลุกขึ้นมานึ่งข้าว จั่งเฮ็ดกับข้าว จั่งเตรียมกับข้าว แล้วก็ไว้ห่อไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับผม เพราะว่าสิไปเลี้ยงงัว ทำไร่ไถนา เดี๋ยวสิพามาเตรียมข้าวใส่หม้อครับ ครับผม ข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวที่หม่าไว้ ถ้าสินึ่งตอนเช้าก็หม่าไว้สัก 6 ทุ่มก็ได้ หรือถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าก็หม่าก่อนนอน แล้วเอามาหม่า โดยการที่เอาข้าวมาใส่ในภาชนะ แล้วก็เติมน้ำใส่ครับ หรือแช่ข้าวไว้ แช่ข้าวไว้นะครับ ให้น้ำมันซึมเข้าไปในเม็ด แล้วสักประมาณตี 5 ลุกแต่เช้าก็ ตอนเช้าก็เอามาใส่หวดครับผม ใส่หวด ครับ พอเอาข้าวที่หม่าไว้ใส่ในหวดแล้วก็ เฮาอาจสิเอาน้ำมาล้างข้าวจักหน่อยครับ พอล้างจักหน่อยแล้วก็ เฮาก็เติมน้ำใส่ในหม้อ เฮาหวดมาตั้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับ แล้วก็ไปเอาน้ำ น้ำนี่ผมไปเอาน้ำฝน มันมืดจักหน่อยเนี่ยครับ ผมใส่น้ำฝนครับ ครับ บ่ต้องใส่หลายครับ ถ้าใส่หลายแล้วน้ำมันสิสูง น้ำมันสิสูงแล้วก็มันสิขึ้นมาท่วมตูดหวด เฮ็ดให้ข้าวมันแฉะเวลานึ่งครับ กะว่าอย่าให้น้ำมันถึงก้น ครับ แค่นี้เฮาก็ลุก ยกขึ้นข้างเตาเลยครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดให้มันสุก ประมาณเกือบเบิดแล้วเราจั่ง มาซิกข้าว ขั้นตอนในการซิกข้าวนี่เป็น ขั้นตอนที่สำคัญครับถ้าซิกข้าวบ่เป็นมัน ยากอยู่ครับเดี๋ยว สิมาซิกข้าวให้เบิ่งครับ ครับพอ ส่วนฝาหม้อนี่สิปิดก็ได้บ่ปิดก็ได้ครับอยากให้มันสุกดีก็ปิดไว้ก็ได้ครับ หาฝาหม้อปิดก็ได้หรือบ่ปิดก็ได้ครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้ว มันสุกจักหน่อยก็จั่งสิมา ซิกข้าวครับ นี่ครับ เกลี่ยให้มันลงขอบหวด น้อยครับ ครับผมคิดว่าข้าวสุกแล้วครับเดี๋ยว ต่อไปก็ สิยกข้าวไปใส่แล้วก็ใส่กล่องครับ เสร็จแล้วก็ เอาข้าวมาใส่ถาด แล้วก็ทัพพีคนครับ เอามา ใส่หรือตีข้าวให้ แตกออกจากกันมันจังสิ ภาษาบ้านผมเอิ้นว่าข้าวมันจังสิบ่เยื่อย คือข้าวมันบ่เหนียวบ่แล้วก็บ่ให้มันติดกัน ก็ให้มันแยกออกจากกันนี่ครับ ข้าวมันสิลื่นล้วน แถวบ้านก็เอิ้นทรายข้าว ข้าวมันแตกอะ เป็นปั้นหลุมกองข้าวครับ โอ้ ฮ้อน โอ้ สงสัยนึ่งหลายโพด นี่ครับ ถ้ามันทรายข้าวบ่ดีมันก็สิเป็นเหนียวๆ ติดกัน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม วิธีการนึ่งข้าวของคนอีสาน ถ้าบ่มีเตาถ่านก็นึ่งเตาแก๊สก็ได้ครับ ง่ายๆ ครับ เฮ็ดคือกันล่ะครับ ครับผมขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับ ถ้าผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ในช่องลุงบุญมีคนเลี้ยงกบ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ